มาดูวิธีประกอบ เฮ็ดจั่งใดล่ะพี่น้องนี่ล่ะเคาะปอกปอกแป๊กแป๊กอยู่นี่ล่ะครับมันยังประกอบ
บ่ได้เรียกหยัง
ประกอบส่วนกลางมัน เห็นว่าใส่คักหลายเห็นว่ามันจนเบี้ยวแรงๆเอาออกซะก่อน อืม
นี่ร้านต้องที่ จ่ายับให้เรื่องงาน
ตาเราลืมมอง
งวดก่อนหั่นมันบ่ได้ยับ
อืม ก็ลืมมองนี่ครับ
ยับขึ้นไปนะ
นี่ละนี่ละ ทำฝารางครับนี่ประกอบแบบนะตอนนี้ กำลังใส่แบบอยู่ครับนี่ เทครั้งหนึ่งก็ สี่สิบก้อนแปดสิบก้อนครับ นี่เวลานี่นะครับงานช่างก็จะเป็นอย่างนี้แหละครับ ทำเสร็จเป็นยังไงเดี๋ยวจะพาไปดู นี่ไง เวลาเราทำเสร็จออกมาก็จะเป็น ก็จะเป็นอย่างนี้ครับเห็นไหม เป็นก้อนเป็นก้อนในก้อน ฝาราง เขาขายให้เราแพงมากจนเราไม่มีปัญญาจะซื้อต้องมาทำเอง เนาะ เราต้องมาทำเองเนาะพี่น้องเนาะ เอาโพดเอาโพดไปดอกก้อนละสองร้อยห้าสิบว่าซาน เนาะอยากจะได้ เหตุงานต้องมีกำไรถ้าไม่มีกำไรเขาคงไม่ทำนั่นแหละ อืม มันเป็นอย่างสั้นละ อืม เฮ็ดหยังล่ะพ่อใหญ่ปั่นคือได้เฮ็ดจนเบี้ยวปานนั้น เจ้าก็เอานี่ออกก่อนตัวไง อืม นั่นละเอา